โอ้โห ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก
มาคะนี่มือแม่นะลูก
ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวง
ทำไมมันเป็นนางมันร้ายมากเลยนะมาคะ ฮะ มาคะ เดี๋ยวน้องก็ตก เกาไม่ถูกใจมันก็จิก น่า มันตัวแสบ มาคะ โอ้โหมันฉกเป็นงูเลยเว้ยเฮ้ย มีขู่ด้วยนะ จะตายตอนจับปากนี่แหละ เลือดซิบเลยนะคะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันดุจังวะลูก ฮะทำไมมันดุจังเนี่ย
ดูความร้ายกาจ
มันดุมากเลยนะมาคะเนี่ย ให้อยู่คานทองนิเวศก็แล้ว ก็ยังดุอยู่ จะทำเยี่ยงไรดีท่านผู้ชม เกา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  ตาก็นิดหนึ่งตาเล็กไปไหมนี่
ไปโกโก้ไปจัดการ
โปสู้ไม่ได้หรอกเค้ก อย่าให้โกมันสู้เดี๋ยวโกมันจะเดี๋ยวมันจะไอ้นั่น โอ้ยลูก มาคะ ดูมันดูมันดูมัน ละเลียละเลียละเลียกัน นะเอาเอา เอา
สู้กันครับ อ้าวอ้าวมันมุดอะไรล่ะนั่นน่ะ ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก
เอาหัวฟูเอาหัวฟูอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอีนั่นก็พองใส่มันคิดว่าตัวมันใหญ่แล้วนะ เอาตูดไปหาเขาน่ะเอาตูดไปหาเขานั่นน่ะ เออให้เขาจิกหางอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไล่มาจิกขามึงอ่ะอ่ะเห็นไหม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 
ว้า
เก่งนะไม่ใช่หรือมาคะ ฮะ เก่งไม่ใช่หรือหนีทำไมอ่ะ
ว้าหนีขึ้นมานี่แล้วครับ
หนีทำไมหนีทำไม มาโกหาแม่มา หนีทำไม อ่ะสู้ไหม ว้า
ว้า
ดูตัวมันเล็กนะดูตัวมันเล็กนะแต่ใจมันใหญ่นะ
อ้าวอ้าวอ้าวผ่านจิกใส่ชาร์จ
นิ้วแม่ มาคะ มาคะ มาคะ